สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้มิกจะพาทุกคนนะคะ มากินอะไรที่มันแบบว่าแซ่บถึงโคนลิ้น วันนี้เราอยู่ที่ร้านแลบลิ้นนะคะ เป็นร้านยำที่อยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ นะคะ ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้สามารถมากินได้เลยนะคะ เพราะว่ามีคนเนี่ยมา confirm ให้กับมิกเลย เขาเคยไปแขกรับเชิญเป็น อี พี ที่ทำให้มิกเนี่ยล้านวิวตั้งแต่ตอนที่มิกทำคลิปใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าแขกรับเชิญในร้านเราเนี่ยจะเป็นใครแล้วก็แซ่บเหมือนยำวันนี้ขนาดไหน
ไปพร้อมกับยามถ้ากูตายใส่บาตรด้วยยาม เป็นกระเทยก็ต้องกินยาม กินยาม กินยาม กินยามซ้ำๆเซ มันโดนสาปให้ต้องกินยามมีห้ามกับยามกระเทยก็ต้องเลิกยามเซ
อ่ะเข้ามาในร้านนะคะ นี่คือบรรยากาศในร้านของร้านแลบลิ้นนะคะ เป็นร้านยำที่ตกแต่งได้แบบหรูหรามากมึงแล้วแขกรับเชิญกูไปช่วยเขาทำไมอ่ะและนี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะแม่คิม
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าครั้งที่แล้วแม่มาเนี่ยทำให้หนูร้านแตกทะลุยอดวิวเลย วันนี้แม่พามาอีกร้านหนึ่งเป็นร้านแลบลิ้นทำไมแม่ถึงเลือกร้านนี้
เป็นร้านของเพื่อนสนิท เราเป็นคนชอบกินยำ ทีแรกก็เปิดร้านชาบูอยู่ เปิดร้านยำให้กินหน่อยดิ อยากกินยำ
เราสามารถบอกเพื่อนได้เลยเหรอ
แล้วหนุ่มอ่ะ หนุ่มก็จะบอกว่าทำไม่เป็นนะ ทำกินเล่นกันอยู่ที่บ้านได้พอทำไปเรื่อยๆด้วยน้ำลายแตก
อุ้ยน่ากินมาก
ตำ อีดอกตำส้มตำอร่อยกว่าคนอีสานบางคนอีกอะไง
น่ากินมากมาแม่เราเริ่มอะไรดี
คอหมูเนี่ยนะ มันจะมีกระเทียมเจียวปรุงรสอะผสมกันกับพริก
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
คือมันแบบว่าจะแทรกน้อยมากนี่คือคอหมูที่ถูกต้อง
ใช้ใน ภาพที่ใช้นี้ใช้ในดอกจันใช้ในการโฆษณาเท่านั้นอีดอกพอมาจริงมันหยบ
อันนี้ก็ไม่มั่นใจหรอ
เดี๋ยวจะมาด่ากูอีนี่อ้วนแก่ตอแหลเก่งเออยังไงอ่าชิมก่อนแล้วเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มนี่คือน้ำจิ้มอายุห้าสิบปีน้ำจิ้มที่มีประสบการณ์ห้าสิบปีจากเขาให้มา
อันนี้ไม่ตอแหลอันนี้อร่อยมากมันมีความเผ็ดอยู่แล้วแม่
กินไม่เกรงใจซิกแพคเลย
แล้วความหอม หอมหอมกระเทียมอ่ะ
ลองกินแบบจิ้มดิ
มันมีความแบบ
เออ
แบบใหม่
มันแบบปกติมันก็จะใส่แค่กระเทียมเจียวเนาะอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงผสม
ใช่
เป็นไง
อืมน้ำจิ้มข้น
ข้นอร่อยเนาะ
มันจะเป็นแจ่วแบบข้นๆอ่ะ
ภาพนี้ใช้ในการโฆษณาเท่านั้นที่เราเดี๋ยวมาด่าคุย ร้อยห้าสิบบาท
อร่อย
โอ้ยได้กำไรเพราะว่าเวลาขายจริงๆมันล้วนมันล้วนมันล้วน นี่ลองชิมอีกเนี่ยอีกอันหนึ่งกุ้งแพอร่อยเลิศเนี่ยนะความกรอบของมันอารมณ์เหมือนในตลาดอะทอดกันเป็นแบบต่างจังหวัดหรือเป็น
ทำไง จะเป็นแพรฝอย
เป็นแพ ฝอยๆอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเป็นโพรงๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะต้องมีโพรงอย่ามาตำใส่ เป็นไง ดีงามนะจิ้ม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหนูกินบ่อยแต่มากรุงเทพหนูไม่ค่อยเห็นอันนี้อร่อยขอกินกับน้ำจิ้มหน่อย
เลิศ นะ เวลา
อืม
เป็นไง
อร่อย
เวลากินยำอ่ะมันต้องกินกับเพื่อนเยอะๆมันถึงสนุกแล้วมันเป็นของที่แซ่บๆมันมีหลายอย่างให้กิน
ยำมันเป็นคำสาปเหรอแม่หนูไม่เคยเห็นใครมาแล้วสั่งจานเดียวเลย
อืม <laughs>
ต่อให้เป็นแบบยำคล้ายๆกันแต่วัตถุดิบต่างกันกระเทยก็จะสั่งแยก
อย่างละหนึ่งถูกป่ะ
แปลกบางทีเขาทำแบบยำรวมมาให้นะไม่เอาเป็นแยก
แล้วบางทีก็ตักอีดอกก็ตักรวมกันตักแล้วก็มารวมกันแล้วก็กิน
ตักรวม รวมแต่ก็เลยชอบแยกให้มันเยอะ
ใช่ อ่ะลองชิมอันนี้
อันนี้ลูกชิ้นภูเก็ต
ลูกชิ้นภูเก็ตซึ่งจริงๆแล้วอ่ะร้านเสรีทองอ่ะกูงงร้านนี้มากทำลูกชิ้นขายที่นู่นแต่ไอ้นี่สั่งเข้ามากูงงเออ
อุ้ยเด้งมาก
อย่าเพิ่งตัด
ไม่กินทั้งคำเลยเหรอ
ผู้ชายเขาจะได้รู้ว่าเราแบบประสบการณ์สูง
เออใช่มันจะกลัวนะมันดูว่าเอ๊ะผ่านมาเยอะนะดูช่ำชอง
<laughs>
มันไม่ต้องสองลูกเลย
โอ้โห ไม่ทำได้ปะ
กลัวเขารู้ความจริง บางทีเราก็เรื่องส่วนตัวเราก็เก็บไว้บ้างความสามารถส่วนตัวของเรา
อืม มีความหนึบ อ่า
<laughs> หืมรู้ไหมว่าทำไมกุ้งกิ้งหาลูกสาวว่าลูกสาวมาช่วยร้านเพื่อนแม่หน่อยไม่ว่าร้านนั้นจะอร่อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าคนไม่รู้จัก
ใช
มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับมันไม่มีคนมาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนนี้ขึ้นอยู่กับทำเลล้วนๆร้านอาหารต้องติดนั่นติดนี่ตั้งอยู่ในย่านหัวมังกรหางมังกรท้องมังกร
่ ใช่ ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยนั่นนู่นนี่ทุกวันนี้ถามลูกๆที่เป็นสาวสาวลูกสาวบอกว่าโอ้แม่ทุกวันนี้ต่อให้ทำเลที่ตั้งตั้งอยู่บนควยมังกร
<laughs> มันมีไหมอ่าเดี๋ยวอยากรู้ฮวงจุ้ยว่ะ
แม่ง ถ้า marketing ไม่ได้ พี อาร์ ไม่ได้ก็ไม่ work หัวเราะจนเยี่ยวจะลาด
บางทีแบบอ่ะเราอาจจะรู้เองเพราะว่าเราเปิดร้านข้างๆแล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นทำเลท้องมังกรเราคิดเอาเองเลยว่าต่อไปอ่ะ
เฉียงไป
น่าจะใช่
เดี๋ยวก่อนเฉียงไปทางไหน
เปิดเป็นซ่องเปิดเป็นซ่องอีดอกทำเลเหมาะกับทำซ่องคุณมังกร
เลวคนชอบบอกว่าแม่ชอบพูดจาหยาบคายเราก็ไม่ใช่คนดีเนาะ
หนูอะเคยมีเพื่อนเรียบร้อยแล้วหนูถามตลอดเลยว่าชีวิตอะมีอรรถรสจริงๆปะคือเพื่อนหนูไม่พูดคำหยาบแต่เขาบอกว่าก็มีความสุขอะแต่หนูมีความรู้สึกว่าคำหยาบอะเออบางคนอื่นบางฟังอะอาจจะไม่เพราะแต่บางทีมันมันเพิ่มอรรถรสความสะใจให้กับเรานะ
เออ อืมเหมือนเรากินเผ็ด
จริง
เหมือนกินเผ็ดกินปลาร้ามันดีเหรอเผ็ดมากๆแบบปากมันดีนั่นแหละ
ถ้าว่าแบบคนอื่นเผ็ดมากๆแสบปากก็เคยพูดกันว่าเผ็ดแสบหีอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ดูออกปะมันสะใจอะมันยิ่งกว่าแสบปากอะคนทางบ้านมันรู้สึกว่าอ๋ออีดอกมันแสบจริงแน่เลย
แล้วมันมีคนไม่ชอบพูดแต่ชอบได้ยิน
ชอบได้ยิน
คุณก้องสารัตน์คิมจะทำอย่างนี้สิเนาะโอ๊ยทำอะไรนักหนาหีโบหมดแล้วโอ้ยนี่เหม็นกว่าหีซะอีกไง
ไม่แล้วแม่ชีที่ปลาร้าอีดอก
ก้อง ก้องสหรัฐคือหัวเราะคิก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 เลยนะแต่ไม่พูดเขาชอบฟังความเป็นคนอื่นๆอ่ะแม่คิดว่าไอ้การที่คนเราเนี่ยไม่ชอบไปด่าไปติอะไรใครอ่ะเป็นคนใจกว้างเขาจะรู้ว่าความแตกต่างคนไม่เหมือนกันคนพูดคำหยาบคนสูบบุหรี่กินเหล้าก็ไม่ใช่คนเหี้ยเนาะถ้าเหี้ยมันอยู่ที่การกระทำ
อืม สุด
โกงเงินกูก็เหี้ยแล้วยืมเงินกูไปห้าร้อยเงียบไปเฉยก็เหี้ยแล้วเออต่อให้มึงเข้าวัดทุกวันอีสัตว์
ๆแต่เนี้ยต้องชิมก่อนเพราะว่าเมื่อกี้แม่บอกว่า
<laughs> พูดเล่น
อืมถูกต้อง อันนี้ดีเลยอุ้ยทำอร่อยนะ
ครับ
ดีเลย
บอกว่า คนหาอะไรตำส้มตำเหมือนกับคนอีสานตำเป็นคนจีน
อืม ว่ามันหอมปูด้วย
ใส่ปูสะแหมแม่บอกว่าใส่มะกอกด้วยนะใส่น้ำปลาร้าแล้วมะเขือต้องเป็นมะเขือส้มแบบนี้กลิ่นมันกลิ่นมันจะหอมกว่าอันอื่น
เพราะว่า อันนี้เผ็ดอร่อยจริง
แล้ว แล้วพริกให้ใช้สองพริกพริกกะเหรี่ยงพริกแห้งต้องใช้สองพริกถึงจะเลิศ
ใช่แต่หนูชอบเพราะว่ามันเป็นร้านยำที่มีความแตกต่าง อันแรกที่หนูชอบเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้อร่อยมาก อร่อยแบบไม่ตอแหลอ่ะ ร้านเขาสั่งอะไรแมนสั่งอะไรได้ไหม
ได้หมด
พิมพ์ว่าร้านแลบลิ้น
ร้านยำแลบลิ้นรามคำแหงซอยยี่สิบสี่
เออ อ่ะไหลบัว
หอยแครงไหลบัว
อุ้ยให้ผักแอมเยอะมากนะแม่
เนี่ย
เพราะว่าหอยมันน้อยไง
ร้านเขาเกือบจะดีแล้ว
กลับบ้านนะคิดถึงเขาอีกสองวันน่ะหิวแต่น้ำ ใช่
นี่
อืม
คำนี้เลย
อืม
อืมเป็นไงล่ะ
อืมนี่แบบตำก็จะจะทรงคล้ายๆเหมือนของตำน่ะ
แต่อันเนี้ยตำแล้วดูออกมาลาวสุดเลย
เออเนี่ยมีแซลมอนกับกุ้ง
แล้วเสียงอะในไมค์อะตอนนี้
อืมอีดอกขี้แจ๊ะเหลือเกินเจาะแจ๊ะขี้แจ๊ะเหลือเกินอันนี้ก็เพลนๆปกติตำข้าวโพดกับปลากรอบเนี่ยมันน่ารักน่ารัก
คืออยากจะกินยำแต่มากับผู้ชายแล้วแบบว่าเป็นตัวเองเป็นคนแบบคนผิวขาวเอวเล็ก แอบไม่กินเผ็ดให้มันดูน่ารักแต่มากับเพื่อนคือซัดสั่งนี้นะ
เออเออ ไปกินเผ็ด
อืม
คุณหนู
เหมือนยำไทยนิดนึงอ่ะ
พี่เล็กเจ้าของร้านนะ
พี่เล็กสวัสดีค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้ก็มีความเปรี้ยวๆอร่อย
มีความแบบผ่านประสบการณ์ทางนั้นมาน้อย อืม
เยอะแต่แกล้ง เล่าให้เพื่อนฟังสามจริงๆมีสิบ
นี่หนูแม่อยากให้กินอย่างนี้
ไม่ใช่ป่ะตั้งแต่เรากินมาเราเอาอร่อยเอาจอยตอนนี้คุณผู้ชมไม่รู้เลยว่าแต่ละอันที่เรากินเมนูชื่ออะไร
กินนี้ก่อน
<laughs> คำนี้นะคะยั่วๆ
ยั่วไปมันต้องกินกับมะเขือไอ้นี่ด้วยเนี่ย
อืม
มันว่ามันต้องกินกับมะเขือนี่แม่บอกแล้ว
จริงเพิ่งรู้ว่าว่ามะเขืออันนี้
อันนี้เรามาก ชอบมากแล้วกลิ่นพริกหอมมากที่แม่บอกอ่ะอย่างหนึ่งเลยอ่ะเพราะยำทุกอันที่เรากินอ่ะรสชาติไม่เหมือนกันเลย
แล้วมา เออเลิศ
อร่อยมาก
เลิศตรงมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่อุ้ยชอบน้ำนี้มากเลยอ่ะ
เป็นไง
สดชื่นนะ
เฮ้ยจริงๆนะถ้าเกิดว่าใส่พวกแบบผลไม้บางอย่างลงไปก็เลิศนะ
ใช่สดชื่นมากอันเนี้ย
อืม เป็นไง
รส
และไอเนี้ยยำแลบลิ้นปิ้นพุงปิ้นทุกอย่างที่อยู่ในทะเลออกมาแล้วแดกจานนี้ไปปั๊บใครต้องรู้ว่ากูเคยเอากับอควาแมนมาแล้ว โอ้ดูไข่ด้วย
เธอมันมันได้เยอะมากเลยนะดูดิ
แล้วมีไข่ปูไข่แมงดานั่นมันชามเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย ไข่ปลาด้วยเนี่ย
ภาพนี้ใช้ในการโฆษณาเท่านั้น
ไม่กล้า confirm มาช่วงนี้
หอย
อันนี้น้ำเขาจะเป็นแบบ
ข้นๆนิดนึงเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ยางของอ่าอ้าวเสียแล้วนี่จานนี้
ข้นๆเนี่ย
อ่าหอยนางรมมันจะคายไอ้นี่มาเมือกของมันมาแต่มันสดมากนะหอยนางรมร้านนี้
อ๋อ ตอนนี้เลือกไม่ถูกเลยมันหลายอย่างในอันเดียวมีมะม่วงด้วยนะ
อืม กินเลยชิมเลยลองชิมดูว่ามัน คายเมือกออกมานะเนี่ยแล้วห้ามคน
ไม่ติด
ไม่ติดเหรอโอ้นี่ยำมาม่าโง่ๆคือต้องกินร้านนี้
อืม อันนี้อร่อย แต่เดี๋ยวความไข่อ่ะมันเต็มปากอืมอันนี้กินได้กับเพื่อนเยอะๆนะแต่กินหลายคำจะมึนหัว
มันจนมึน เออ
คอเลสเตอรอล
ชาวนไข่ยกให้ยำโง่ๆง่ายๆที่แม่ๆอย่างเราต้องกิน
เกณฑ์ยำมาม่า
นี่ ยำมาม่า
คือคนสมัยก่อนมีความเชื่อว่ากินยำพวกนี้ลดน้ำหนักนะ
ไม่จริงนี่ดอก
แม่หนูกินยำมาม่ากับยำวุ้นเส้นบอกไม่อ้วนแม่กูตับเลยดอกช่วงนั้นแดกทุกวัน
<laughs> นี่หนูต้องกินนี่หมูยอเขาโอ้ยหมูยอ
หมูยอโอ้โหนี่หมูยอ
หมูยอลืมอ่ะ
หนาแน่นเวอร์
แล้วเส้นเขาหนึบเราชอบมากที่เส้นไม่อืดเส้นแบบหนึบๆเห็นไหมเนี่ย คือเส้นเส้นหนึบๆถูกเขาหั่นไส้กรอก
ยาว
อย่าเพื่อจะแสดงประสบการณ์เราต่อหน้าผู้ชายตลอดเราจะต้องแสดงว่าเรามีประสบการณ์ตลอด
ต้องอร่อย
เนาะ
คือทำถูกนะยำมาม่าคือยำมาม่ายำข้าวโพดคือยำข้าวโพดยำหอยแครงคือยำหอยแครงน้ำมันต่างกันแล้วมันแบบอร่อยส้มตำอร่อยมากอันนี้อร่อยจริง
เยิ้ม แม่ชอบยำแบบยำใส่น้ำปลาร้าแต่เนี้ยคือยำเด็กมหาลัยเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้กินยำนี้นะยำแซลมอนหนูกินเลยดอกจะอิ่มแล้ว
แล้วเจ๊กินกินรอดวงเนี่ยแม่กินเยอะจริงปะ
กินเยอะจริงกินจนแบบ
มึงเชื่อป้ากูรู้ อี พี อ่ะ
มีอยู่วันหนึ่งแม่ท้องอืดแบบถ่ายเสร็จประมาณห้าโมงเย็นอีดอกท้องอืดไปถึงตีสามนอนไม่ได้ไปล้วงคออ้วกเลย กูไม่รอดแล้ว
แล้วชอบกินข้าวกับแม่คิมอย่างหนึ่งคืออะไรปะถ้าอันไหนอร่อยอ่ะลูกกินลูกมา ลูก
เออมันอร่อยจริงหายคิดถึงแก๊งเราอะ
คือวันนี้ชวนมาแล้วก็เธออยากมาเจอแม่มากแต่ทุกคนติดงานเช้าหมดเลยแซลมอน
เป็นไงน้ำแซลมอนก็อีกแบบเห็นปะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบซีฟู้ด
อ่า feel น้ำซีฟู้ดใช่
ใช่ แต่มันจะมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ
อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ highly recommend คือถามว่าแม่ highly recommend จานไหน
อะไรที่เป็นดำๆอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าชอบกินน้ำปลาร้า
<laughs> ชอบปลาร้า
มีวันหนึ่งเขาไปซื้อไอ้นี่มาทิ้งไว้กระท้อนอยากกินตำกระท้อนเด็ดกะปิใส่ด้วยนะนางก็ใส่กะปิใส่น้ำปลาร้าด้วยนะใส่ปูสะแหมด้วยนะทำเสร็จเรียบร้อยเขามีกุ้งเสียบทอดอยู่ในกระปุกของเขา
อืม กำลังจะบอกว่ากุ้งสีสวยมาก
โรยกุ้งเสียบทอดให้พี่หน่อยต้องกิน
ใครจะเปิดร้านเนี่ยชวนนางไปกินนะเป็นคนบอกเลยว่าใส่อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วทุกอย่างที่นางบอกอ่ะอร่อยจริงมึง
เลิศนะ ถามหาก่อนว่าอีนี่อยู่ไหนก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาปะเอาเอานี่ก่อนลูก
เธอกุ้งมันสีสวยมาก
มันเป็นชามที่แบบแม่ชอบกินมาก
อืมไอ้มิงเคยชอบแน่เลยนะอืม
กระท้อนกำลังอร่อย
อ่ะดี
อืม
เอ้ย
กะปิกับปลาร้า
นัว
อ๋อแล้วมันจะฝาดนิดๆแต่มันจะหวานหวานปลายลิ้นอีก
มึงใช่ปะ น้ำลายตรงนี้แต่
แปลกข้างกับพุ้งแก้ม
อุ้ย ง่วงๆมาแดกดิ
<laughs> ซื้อไปออกกอง
เลิศ
อร่อยจริงตัวนี้
เลิศแล้วกุ้งหอมมากเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยบอกแล้วมาบอกหาว่าแม่ว่าซีดซาร์ดอยู่ตลอดอยู่ในร้านยำหรืออยู่ในซ่องซีดซาร์ดอยู่ตลอด
โอ้ยมังกร
ควยมังกร <laughs> เป็นไงวันนี้
เลิศหนูเชื่อมือแม่ตลอดถ้ามีร้านอร่อยบอกหนูอีก
บางทีแบบเกรงใจนางแบบ
ต้องเกรงใจเลยดีใจมากที่แม่คิดถึงหนูอยู่
อุ้ย ขอบคุณค่ะไม่ได้เจอกันมากี่ปีแล้วอะแต่ไว้คราวหน้าไม่เป็นไรไปเรียกแก๊งเรามานั่งกินเดี๋ยวแม่เลี้ยง
สอง อ่า
เออฝากบอกด้วย
กระเทยดีใจตายห่าเลย
วันนั้นใครมาบ้างนะ
มีมะตูมนิสา
อ่าแก๊งหิ้วหวีอะ
เยแคร์อยากเจอแม่มาก
โอ้อยากเจอเอแคร์อยากเจอ
เอ๊ะใครอยากเจอแม่มาก
นัดเลยวันไหนก็ได้มารวมหัวกันนะนัดแล้วนะ
อ่า เอาแม่นี่ก็เป็นอีกน้ำจิ้มหนึ่งไง
อุ้ยคือปูเขาดองเองแล้วปูอ่ะมันมีกลิ่นแบบเหมือนเป็นปูขุดหรือปูอะไรของเขาไม่รู้ว่ามันปูวังเขาบอกมันเป็นปูวัง
อ๋อเหรอเขาเรียกยำปูวังเหรอ
ใช่ยำปูวัง
คือจะบอกว่าอย่างที่เห็นสีทุกสีอะน้ำจิ้มอะไม่เหมือนกันเลยต่อให้เราจะบอกว่าอันนี้ก็จะเป็น feel ซีฟู้ดก็สีไม่เหมือนแต่อันนี้มันจะมีความไม่เหมือนผ้าหรือเหมือนบอกไม่ถูกแต่อร่อยแต่เนี้ยโอ้ยตายแล้ว
น้ำลายแตก
น้ำลายเราจะไหลจนหมดตัวตายนะแม่
นี่เอานี่ก่อนลูกแล้วก็เอามืออย่างนี้เลยแล้วก็กินแบบ
นี่มีกระเทียมโทนหอมเจียว
หอมเจียวใบสะระแหน่
แน่ นะคะ
อืม
อืม
ปูดองแบบฟีดๆอ่ะแล้วปูเนี้ยหอมมาก
อืมไม่ข่าว
ปูวังมันมันมีกลิ่นหอมของมันเองด้วยนะ
ใช่มันจะเป็นกลิ่นแบบ
กลิ่นทะเลทะเลอ่ะ
อร่อย
ดีงามมีความจิ๊บจับเลียไม้เลียมือเราต้องพาผู้ชายที่เราชอบมาบอกเล่าประสบการณ์ของเรา
แต่น้าหนูเป็นทรงปอบอะไหม เขาจะสงสัยในตัวเราวะ
เออ
อีนี่เริ่มแปลกแล้วสั่งแต่ของดิบ
<laughs>
แต่อะไรอย่างนี้ไม่เหมาะกับเดทนะแม่
ทำไม
ผู้ชายแสบตาย
<laughs>
แสบมันจะจูบปากลามไปคอบัวหน่อยก็เตรียมตัวเลยเยี่ยวแสบเลยดอก หนูบอกผัวตลอดเลยวันนี้กินยำเวลาวันไหนไม่อยากมีอะไรด้วย แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ทุกครั้งอะที่เวลาแม่ชวนมาที่มาเลยอะเพราะว่าแม่เขาเด็ดดวงเรื่องอาหารจริงๆแม่เป็นคนแรกเลยที่สามารถกินแล้วแบบว่า อันนี้ใช้พริกอันนี้ปะอันนี้ใช้กระเทียมอันนี้ปะคือเขารู้เพราะว่าเขาเป็นคนดูคนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วเป็นคนจ่ายกับข้าวดีกว่าเราจะรู้หมด
มันจะมีคนที่ชอบกินแบบรสชาติตัวเองใช่ไหมกับรสชาติกลางๆอย่างแม่ก็จะเป็นอยู่แบบในระดับกลางๆที่สามารถแยกได้ว่าในนั้นมีวัตถุดิบอะไรนึกออกปะสมมติว่าขาดอะไรสามารถเติมอะไรได้อะเราก็เลยเชื่อใจไงวันนี้ก็แบบอร่อยจับใจจริงๆแม่
ขอบคุณมากอุตส่าห์มาให้แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้าน
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอร่อยมากไม่ผิดหวังเลย แลบลิ้น
<coughs> แลบลิ้นร้านเพื่อนแม่นะจ๊ะ
อยู่ตรงรามคำแหงซอย
ยี่สิบสี่ search คำว่าร้านยำแลบลิ้นรามคำแหงซอยยี่สิบสี่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแลบลิ้นมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยต้อง
เลิศ ใช่ทุกคนแลบหมด
รามคำแหงซอยยี่สิบสี่
มันจะมีเป็นร้านอาหารร้านนวดบ้างเลยแลบลิ้น นี้ขอบคุณแม่อีกรอบครั้งหน้านะคะอยากให้แม่คิมมาอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะเพราะว่าแม่รับปากแล้วว่าจะพากระเทยไปบุกกินอีกนะคะยังไงก็ไปฝากท้องกับแม่กัน
ขอบคุณค่ะ แต่คราวหน้าเราจะมาคบคนนะ
เออขอบคุณแม่มากค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
subscribe ด้วยนะคะยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะบาย
จริงๆยำอ่ะเหมือนผู้หญิงเหมือนผู้หญิงแต่ละแบบคือไม่ได้เรียกผู้หญิงโดยเพศสภาพนะใจที่เป็นผู้หญิงยำเหมือนผู้หญิงแต่ในแต่ละแบบ
มีความเปรี้ยวหวานออกไป
มีความเปรี้ยวหวานมีความแซ่บ
สภาพกูเป็นนิ้วนะหอยแครง
นี่ของแม่มีความหมักดอง
<laughs> เก็บไว้นานเก็บไว้นาน
อยู่มานาน ดูเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงเห็นปะ
<laughs>
เห็นหรอโดนโดนน้ำปลาร้าโดนโดนมะนาวปุ๊บเหี่ยวนิดนึงมีความเหี่ยวแต่ถามว่าอะไรมันดูดน้ำเข้าไปหมดแล้ว
อ่า
ชุ่มฉ่ำ
แต่มีความปุยอยู่นิดนึง
อ่าแล้วก็ มีความแย้มเยิ้มพอกินเข้าไปจริงๆแล้วจะแย้มเยิ้ม
<laughs> เออ
อาจจะคาวนิดๆแต่ว่าความแซ่บจะกลบคาว
คือเห็นแบบนี้แต่ถ้าได้ชิม เห็นไหมล่ะ
แซ่บลืม